ขอโทษนะ ขอโทษนะ อิโนสุเกะ อย่างน้อยแค่ลูกรอดก็พอ อิโนสุเกะ
ใคร ใครกัน นะ อะไรกัน มาแล้วงั้นเหรอไอ้หมอนั่น ไม่ใช่ แล้วนั่นมัน ใครกันน่ะ เร็วมาก
ปราณวารี กระบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำ
ส สุดยอด เจ้าคนสุดยอดแบบนี้ เพิ่งจะเคยเห็น เป็นครั้งแรก
รู้สึกได้เลย กลิ่นฉุนเริ่มหายไปแล้ว รู้ถึงกลิ่นของใยแล้วด้วย แบบนี้เราต้องสู้ได้แน่
เป็นคนที่หัวไวกว่าที่คิดซะอีกนะ ไม่ยอมถอยต่อความกลัว ช่างเถอะ ไม่สำคัญนักหรอก
ปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง ดาบหาวารี ฮะ